มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ยอดนักซิ่ง โดย อี พี นี้เนี่ยเราจะทำการจัด meeting ซุปเปอร์คาร์เว้ย ก็ห่างหายไปนานนะครับผมสำหรับซิ่งรถสปอร์ตน้องๆดู Lamborghini ไอยอนนักซิ่งเนี่ยได้ทำการไปอัปเกรดมานะครับนั่นก็คือการทำลายใหม่นั่นเอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Mustang จี ที ของอดัมนะครับผมเชโด ได้ข่าวว่าอดัมเนี่ยไปทำการยกเครื่องมาใหม่นะครับแล้วตอนนี้มันก็เห่อรถเหลือเกินนะเออบอกว่าจะพามาเที่ยวแม่งเอาแต่ถ่ายรูปรถแต่ธรรมดาครับคนมีรถสวยเนี่ยมันก็ต้องถ่ายลงโซเชียลเป็นธรรมดาใช่ไหมอดัมเออว่าแต่ เหมือนจะถ่ายผิดด้านนะอดัม เออมาไปถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ครับผม นึกว่าจะถ่ายรถมัสแตงปะเถอะอ่ะด้านต่อมาก็จะเป็นรถเบนซ์ครับผมทุกคนนะโอ้โหรถเบนซ์ของพี่ก้ามดำนี่โคตรสวยนะครับ ดูทรงน่าจะเป็นรถซิ่งนะก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแรงแน่นอนครับผม และก็ตามมาด้วยเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับรถในฝันของหนุ่มๆไทยหลายๆคน โดยคนขับก็จะเป็นพี่หมวกเอฟสุดหล่อ แต่ไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลยก็คือ เอ้ามาตกปลาบนรถอีกละ สงสัยกิจกรรมยามว่างของไอ้ช้างเนี่ยก็คือการได้ตกปลาครับผมทุกคนนะ จะ อี พี ที่หนึ่งร้อยอยู่แล้วมันยังตกปลาบนบกอยู่เลย ถ้าตกปลาแล้วมันไปเดือดร้อนบนหัวใครก็ขอโทษด้วยนะพี่ ว่าแต่มีใครอยากกินปลาตีนะเปล่า เออเพิ่งเปิดคลิปมาก็จะเล่นซะละและคันสุดท้ายของทริปนี้ครับทุกคนนะนั่นก็คือบูกติชิลอนนะครับก็จะบอกเลยว่าเป็นรถของพี่เสื้อแรงแดงนะเออดูทรงน่าจะเป็นแรงแดงซีซั่นสองนะครับแม่งไอ้หนุ่มคนนี้โคตรรวยนี่พี่ก็ต้องบอกเลยว่าบูกติชิลอนเนี่ยแพงที่สุดแล้วครับในบรรดาวันเนี่ย รถซุปเปอร์คาร์ในฝันของน้องคือรุ่นอะไรเนี่ยก็ตามการคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเออสักวันฝันน้องจะเป็นจริงนะโอเคไหนๆก็มาละขออนุญาตลองขับสักคันดิ คันแรกที่พี่จะลองขับเนี่ยนั่นก็คือ Mustang อดัมครับผมทุกคนนะต้องบอกเลยว่าการที่อดัมยกเครื่องมาใหม่เนี่ยมันดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับเอออดัมขอขับแป๊บหนึ่งนะลูกเชเดอร์ Mustang ก็แบบว่าหล่อเท่นะครับอืมสตาร์ทเครื่องครับผมโอ้โห เสียงค่อนข้างที่จะดุดันภายในก็จัดว่าสวยงามนะผมนะ ลองเบิ้ลรอบดูหน่อยครับผม หือท่อแตกนะครับจังว่านี่เบิ้ลรอบ เป็นไง อดัมแต่งมาล้อใหญ่ขึ้นนะครับเออเอา แม่งเผลอไปเบรก ขอโทษทีเหยียบเพลินไปหน่อย จังวันนี้ไปครับผมนะ ขออนุญาตลองขับมัสแตงอดัมนะครับจูนมาใหม่แล้วเป็นไงบ้างเชโด ออกตัวแบบว่าเป็นรถดิฟนะครับ อ ดูทรงอดัมเนี่ยน่าจะแต่งเอาไว้ drift นะผมนะ มาแต่งนี่มันเป็นรถที่ drift มันจริงๆเลยนะ จ้างวันนี้ขอหน่อยแล้วกันนะครับสักหนึ่งสนาม ไปแล้วจ้า โอ้โหจัดว่าแรงแล้วผมนะเหยียบแป๊บเดียวนี่ความเร็วนี่น่าจะพุ่งมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปไง โอ้มันเลี้ยวง่ายมากเลยครับผมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความใหญ่ของล้อมันนะครับจ้างวันนี้ drift หน่อยละกัน ควงสว่านโชว์ไปทีนึงนะครับเชดอ ขออนุญาตทำการโชว์ควงสว่านหน่อยละกันนะครับมาแต่งอดัมนี่ต้องบอกเลยว่าลื่นจัดเลยนะดูดิอ๋อจะขับบนน้ำนะครับ drift หน่อยละกัน สุดยอดครับผมนะขับสนุกขึ้นเยอะเลย แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยรถมาแต่งพี่เพิ่มก็ยังไม่เคยเอาไปแข่งเลยใช่ไหม เออขออนุญาตนะครับพี่ ถอยจอดครับผมถอยจอดนะครับเดี๋ยวดำโมโหเออขับนานเกินคันต่อไปขออนุญาตลองเป็นเอ่อรถเบนซ์ละกันนะครับรถเบนซ์ เอ เอฟ จี นะทุกคนนี่เลย ดูทรงน่าจะเป็นตัวแรงนะครับ อือหือ เสียงใช้ได้ครับผมนะ กระหึ่มกระหึ่มคันนี้ก็กระหึ่มนะครับ ภายในก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามอีกเช่นเคยครับผมนะรถเบนซ์นะครับพี่ว่าก็น่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะ เพราะมันแบบว่าเท่เกินนะอืมหุย คันนี้รู้สึกว่าจะเร็วกว่ามัสแตงอดัมอีกนะเนี่ย ดูดิ เหยียบแป๊บเดียวครับผมนะไปปากซอย อืมแต่ว่ามันอาจจะแข็งๆครับผมนะ ช่วงล่างนี่พี่ว่าสู้มัสแตงไม่ได้นะครับแต่ความเร็วนี่กินขาดเลยว่ะดูดิ เหยียบแป๊บเดียวพุ่งครับ ไปเลย โอ้โห แล้วสีอย่างสวยนะบอกเลย ในขอลอง drift แบบมัสแตงดิรถเบนซ์จะทำได้หรือเปล่านะครับ น้องๆสังเกตไหมว่ารถเบนซ์เนี่ยมันจะ drift ยากกว่ามัสแตงนะครับเออ ระยะเลี้ยวมันกว้างกว่านะอ๋อไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเนี่ย speed มันก็แรงอะครับมา คันต่อไปก็จะขอลองเป็นอะไรดีทุกคน ขออนุญาตจอดคืนพี่ก้ามดำแป๊บเดี๋ยวโดนเขาด่านะครับ คันต่อไปเอาทุกคนพี่เพิ่มขออนุญาตทำการลองขับแมคลาเรนในช้างดิได้ข่าวว่าไปจูนอู่ช่างซุยมานะครับไปครับผม อุ้ย เสียงสตาร์นี่ระเบิดเลยครับ ภายในห้องคนขับเนี่ยก็ทำการหุ้มคาร์บอนทั้งคันนะครับโอ้โหไอ้ช้างนี่มันรวยเกินนะแต่ว่ามันยังไม่ยอมเลิกตกปลาเลยอะถ้าเองไม่ตกพี่ถอยเลยละกันนะครับอืมลงไปช้างโอ้โหมันติดหนึบครับผมนะแม่งทำได้ไงวะ จังวันนี้ไปเอาทุกคนแมคลาเรนน้องช้างนะครับ เสียงนี้ต้องบอกเลยว่ากระหึ่มขึ้นเยอะครับผมนะหลังจากที่ได้ยกเครื่องมาใหม่นะครับ ไปครับผม โอ้โห จะเร็วกว่าเบนซ์คันนั้นหรือเปล่า มาขออนุญาตลองไปหาทางตรงๆนะครับ ทางรถไฟแหละตรงสุดละ โอ้โห แต่เสียงนี้แม่งแบบกระหึ่มจัดเลยนะ พี่ว่าในบรรดารถที่พี่ขับมาเนี่ยแม็กลาเรนลั่นสุดแล้วนะครับตอนนี้ แต่ speed รู้สึกว่าจะยังสู้เบนซ์ไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปจูนใหม่สักนิดนึง อ๋อไว้แรงเกินครับผม เหินไปหนึ่ง step มา เหยียบกันยาวๆครับผม แม็กลาเรนของเรานะครับ รถนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามาอยู่ตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะทุกคนนะ อ๋อ รุ่นบุกเบิกครับผมสำหรับแม็กลาเรนกันดี ไปครับผม ขออนุญาตแตกครับพี่ รถบรรทุกเพียบเลยครับ โอ้โห แทรกกลางได้ไหมเพื่อน โอ้โหเป็นไง เสียนจัดครับผมไม่มีชนนะครับ คุมรถดีจัด แต่ความเร็วพี่ว่ามันยังไม่ได้ว่ะ ก็ธรรมดาครับแม็กลาเรนเนี่ยมันยังไม่ใช่รถที่แรงที่สุดนะครับอ๋อ น้องๆคนไหนรู้บ้างว่ารถอะไรแรงที่สุดในโลกทำการคอมเมนต์มา
Okay.
ขั้นต่อไปที่เราจะไปดูเนี่ยพี่เพิ่มคิดว่าเป็นรถที่มีความเร็วสูงสุดติดอันดับโลกเลยนะครับผมนะนั่นก็คือบูกติชิลอนคันนี้นะครับซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีคนแซงสถิติมันไปหรือยังนะ ความเร็วของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับโอ้ ต้องบอกเลยว่าโคตรแรงเลยนะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่ารถที่แรงสุดในโลกเนี่ยจะใช่คันนี้หรือเปล่านะอาจจะเป็นโคนิเซกก็ได้นะผมแต่เราไม่ได้เอามาเล่นนะวันนี้ โอเค ขออนุญาตทำการ ไปครับผม burn หน่อย แรงจริงหรือเปล่าไอ้น้องแรงสุดในโลกครับผมไปกันเลย อืม แรงที่สุดในโลกนะครับ แต่พี่ว่า speed คันนี้มันอยู่ปลายวะนะลองทำการขับไปสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเราจะพบกับความเร็วเออแม่งเราดูทางหน่อยครับ เออาร์นิดนึงนี่ชนละ ไปครับผม คันนี้ speed ปลายนะครับห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ไงล่ะปาดหน้าไปทีนึง ใจเย็นน้อง มาลองหัวให้ดูกันสักนิดนึงครับผมทุกคนนะรถที่มีความเร็วมากกว่าห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จัดไปเลยวัยรุ่นนะ ตอนนี้เพิ่มปิดถนนละน้องๆดูครับผมเก็บหน้าปัดไม้นะครับตอนนี้วิ่งไปสี่ร้อยห้าสิบละ โอ้โหต้องบอกเลยว่าอย่างซิ่งเลยนะ ไปครับผม พี่เพิ่มจะลองดันไปถึงห้าร้อยนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า โอ้โห แรงกว่าแลมโบอะครับสุดยอดไปเลย มาครับผม ฉีดในตัดช่วยหน่อยนิดนึงโอ้โอ้โอ้รถสั่นเลยครับผม ขอหน่อยเพื่อนห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อน ดูซ่องแบบว่าเหมือนจะค้างอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบนะครับ อ่าไหนๆวันนี้เราก็มารวมตัวกันแล้วเนี่ยพี่เพิ่มก็จะทำการขับซุปเปอร์คาร์ไปออกทริปกันครับผมทุกคนนะ อาจจะขับไปกินลมชมวิวบริเวณนอกเมืองนะครับ ส่วนเรื่องสนามแข่งเนี่ยพี่เพิ่มก็ต้องบอกตามตรงเลยนะว่า mod ที่เราใช้แข่งรถในเกม จี ที เอ V เนี่ยมันเสียครับผมนะมันไม่สามารถทำการแข่งรถเหมือนแต่ก่อนได้แล้วอะ ไปครับทุกคนได้เวลาไปออกทริปซุปเปอร์คาร์สุดหรูกันจังวันนี้พี่ว่าจะขับเป็นแลมโบนะผม แลมโบ เอส วี เจ ลูกรักนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถรักของไอยอดนักซิ่งนะอืมไปครับผมตบหนึ่งแล้วไปเลยละกันนะครับ มา ตามมาซุปเปอร์คาร์ทั้งหลาย เชโด ดูทรงมายาตามาแค่หนึ่งคันครับผม มันต้องทำการแบบว่าไปตั้งหลักที่ถนนนะครับเออไอพวกนี้มันขับรถกับไม่ซิ่งไง มาแล้วผมเชโดครบตีว่ะทุกคนนะ จากวันนี้พี่เพิ่มขอเปิดก่อนเลยเลยกันนะครับ อือเอาเวนทาดอร์ เอส วี เจ ครับผมไปแล้วอืมไปแล้วเว้ยดู โอ้โห อย่างแรงนะครับอือแลมโบคันนี้พี่ต้องบอกเลยว่าเผลอๆนี่จังหวะอัตราเร่งนี่แรงกว่าบุกติกันเนี่ย ดูดิ โอ้โหพวกน้ำตาไม่ทันน่ะ แรงจัดครับผมนะ อันดับสองใครเอ่ยบุกติชิลอนไล่มาแล้วครับพยายามจะแซงพี่เหลือ ตามมาเลยน้อง ขี่ตรงไปเล่นนอกเมืองแล้วผมนะ โอ้โห แม่งโคตรแรงเลยดูดูดิ รถสะบัดเลยครับ พี่เพิ่มปิดรถในถนนนะครับเพื่อความแบบว่าความซิ่งความมันอะไรอย่างงี้นะ ถ้ามัวแต่หลบรถเนี่ยคลิปเรามันไม่มันแน่นอนนะครับ มาตอนนี้เราพร้อมที่จะออกทริปแล้วครับทุกคนนะเป็นทริปซุปเปอร์คาร์นะครับ ไปครับผมเต็มต่อเดินทางได้น้อง ตามมาเลยน้อง let's go baby พี่เพิ่มจะพยายามขับเก็บภาพสวยๆให้ได้ครับผมนะ แล้วมันจะขับเบียดกันเพื่อฮะ ถนนตั้งกว้างนะครับ ตามมาเลยเพื่อน ตัวตึงครับผมนะรวมกันเนี่ยน่าจะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเออ ตามมาตามมา สุดจัดครับผมนะแต่รู้สึกว่า จี ที อาร์ เนี่ยน่าจะเละไปแล้วนะครับอ๋อมันไปขี่ชนอะไรวะ จากวันนี้ออกตัวแรงๆหน่อยแล้วกัน ตามมาเด้อ อืม ตบไปตักสองเกียร์พอเอาเฮ้ย โอ้ชีลอน <laughs> ชีลอนดิฟครับผมนะสงสัยออกตัวแรงเกินนะครับ ไอ้ช้างมาเจ้ากับพี่ป่ะ ไปแล้วพุ่งไปเลย เอาเวนทาดอร์ลูกรักครับผม เสียงยังคงแบบว่าเร้าใจเหมือนเดิมมานะอืม speed ของแลมโบเนี่ยพี่ว่ามีประมาณสองร้อยบวกแน่นอนครับผมนะ เราจะลองทำการติดในตัดดูครับผม พุ่งไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อือหือ รอเพื่อนก่อนนะเพื่อนตามไม่ทันนะครับ สงสัยมือไม่หัดขับ มาแล้วไกลๆครับผมนะ ปกติชิลอนเหลือตามมาเลย โอเค พี่เพิ่มจะทำการขับรอบแมปหนึ่งรอบนะครับเพื่อเป็นการออกทริปในวันนี้ ไป ตรงยาวเลยแล้วกันนะถ้ามัวแต่มารอเนี่ยเราจะไม่ได้เจอความซิ่งนะครับ
Okay.
เอส วี เจ ลูกพ่อครับผม ติดในตัดไปอีก โค้งนี่แหละอันตรายน้อง เป็นไง อ่ะจังวันนี้เรามามุดกันหน่อยครับทุกคนนะ ขี่ตรงๆเดี๋ยวมันจะเหงาเกินนะครับ ไปแล้วจ้า วันนี้รถมาเยอะครับผมซิกแซกได้พอเป็นพิธี ไปแล้วครับ อือหือเสียงโคตรแสบนะครับผม โอ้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  เป็นไง ชิวๆที่ปานามานะ แม่งมีใครตามพี่ทันบ้างวะเนี่ยฮ่อ กะว่าจะมาแบบว่าแซดแซดซุปเปอร์คาร์กันซะหน่อยปะโถเอ้ย มันขับไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเป็นงานแข่งนะพี่ว่ามันแน่นอนนะรถแรงขนาดนี้ น่าเสียดายครับผม ไป ฉี่ตรงไปเลยเพื่อน จังหวะนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตบซ้าย อู้ โคตรแรงนะครับ ท่อแตกดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะ อืม โอ้ยขอโทษครับพี่รถผมมันแรงเกิน จังวันนี้เร่งกันหน่อยครับผมนะ เร่งเข้าอุโมงค์นะครับเสียงมันจะได้กระหึ่มเออ โอเค ถึงอุโมงค์แล้วทุกคน ได้เวลาทำการ เบิร์นรอบตัดเบิร์นรอบตัด เอาหน่อยเพื่อน อืมเบิร์นรอบตัดครับผม โอ้ เสียงดังกังวาน เฮ้ยชนนิดนึงครับผมนะขอโทษที โอเค โดยรวมก็ จัดมาเร้าใจครับผมนะสำหรับทริปนี้เออ ขออนุญาตทำการจอดรอเพื่อนแป๊บอุตส่าห์มาขับทั้งทีดันตามไม่ทันแม่ง อ้าวมากันแล้วผมนะ เออสภาพแต่ละคันนี่ไม่รู้ไปลุยอะไรมานะครับ โอเคทริปซุปเปอร์คาร์เนี่ยการจะแบบว่าขับรวมกันหล่อๆพี่ดันเป็นรถที่แรงที่สุด เคทุกคนสำหรับคลิปออกทริปซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็ไว้ว่านี้ก่อนละกันนะครับพี่เพิ่มก็หวังว่าเราจะสามารถทำการแข่งรถได้เร็วๆนี้นะครับ ถ้าน้องชอบวิดีโอก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ